กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับเป็นกับเกม MU Archangel นะครับ MU Archangel มีการอัปเดตมาอยู่ได้สักพักหนึ่งและผมไม่ได้อัดคลิป มีอัปเดตตัวนี้มาเลยคทา คทามันเหมือนให้ใส่เป็น rune เสริม option เพิ่มของมันนะพลังก็บวกมา ค่อนข้างเยอะอยู่และหินในการอัพก็ได้จากกิจกรรม quest รายวันที่ดำเนินเลยนะครับ อย่างพวก solo solo boss พวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ world boss ก็ได้ หินในการอัพนะ แต่พวก rune นี่หาตามกิจกรรมหรืออีเวนต์นะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้เข้ามาโซโล่ให้ดูว่ามันได้หินไหมนะครับ ไม่หมู่ ไม่หมู่ เรื่องในโซโล่ไม่มีปะจำไม่ได้ แต่มันต้องมันมันเหมือนมันมีนะ เนี่ยอัปเกรดอัญมณีเนี่ย เนี่ยมันบอกเนี่ย solo boss เนี่ย แล้วก็ดินแดน แล้วก็ตัวเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้ยังไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวหลอม หลอมพวกนี้ก็ หินที่ใช้ในการหาก็พวกนี้ก็จากดินแดน แล้วก็ world boss น่าจำไม่ผิดอะเอามาอัปเกรด มันเหมือนเป็น rune อะ rune ก้อนหนึ่งอะเหมือนในมงกุฎเลย ใส่ rune เข้าไป แล้วก็อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด เหมือนกัน เหมือนกันเลย แค่มันเสริมขึ้นมาเปลี่ยนชื่อคำว่าเป็นคทาแค่นั้นแหละ option มันก็ ไม่ต่างอะไรจาก มงกุฎเลย แค่เปลี่ยนจากคำว่ามงกุฎเป็นคทาเฉยๆ แค่นั้น แค่นั้นเลยนะครับ option ก็บวกพลังโจมตี พลังป้องกัน พลังชีวิตพื้นฐานของมันอะเหมือน rune อะแต่แค่ชื่อคทาเฉยๆ โอเค ผมไปแลกมา เราจะอัปเกรดกัน เรายังไม่ได้อัปเกรดเลย อูมุต อูมุตนี่หรือลิง ลิงทองตอนนั้น ตัวนี้ได้มาจากการเติมเงินผมจำได้เลย แต่ตอนนี้แม่งแจก ขออภัยในคำหยาบเลยครับ แจกฟรี ผมนี่งืดใจเลย แล้วก็ลิงแดงอีกตัวนี่เลย สปาร์คอูมุต เหมือนกัน แค่ลิงจากสีทองเป็นสีแดง แต่เราจะอัปเกรดอูมุตตัวนี้เป็นลิงทองนะครับ อัปเกรดธรรมดาเฉย พลังบวกมา สองแสนหก จะวันนี้จะดันพลังให้ได้สักสองร้อยสิบสี่ล้าน ตอนแรกมันสองร้อยสิบ สาม หกแสน นิดนิด โอเค แล้วก็มันมีอันนี้อีก อัญเชิญ อัญเชิญมาใหม่ อัญเชิญวิญญาณเทพ ของที่ดีที่สุดมันก็จะบอกอยู่รายการรางวัลพิเศษตามนี้เลย รูนนั่นเอง ของอัพมงกุฎกระเสริมพลังของน้องมงกุฎของเรา ผมแรกมันมีตั๋วสุ่มอยู่สี่ใบ ผมสุ่มมาแล้วใบหนึ่ง แล้วก็ลงลองเลย พอสุ่มปุ๊บมันก็จะมีมาให้เลือกอย่างนี้เลย รางวัล แต่ผมรู้ชะตากรรมอยู่แล้ว ไม่ได้หรอก ไม่มีทางได้อยู่แล้ว เอ้ย ได้รางวัลอะไรอ่ะ มันเขียนว่ารางวัลอ่ะ เอ้ย สองเท่า แค่เนี้ย คิดว่ารางวัลใหญ่โธ่ตกตกใจหมด เอ้ย รางวัลสองเท่ารางวัล เฮ้ย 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 ได้รางวัลคูณสองเฉยๆ หีบพวกนี้ก็เลือกเพื่ออัปเกรด มงกุฎที่ได้มาของพวกนี้ก็อัปเกรด ไม่มีอะไรของมันมาก เอาได้มันมาก็เอามันมาอัปเกรด หัวใจน้อยคอยใจของเรา พัฒนาผมจะไล่พัฒนาอยู่ใกล้ที่จะเปลี่ยนคลาสแล้ว เพื่อนเราจะเปลี่ยนคลาสแล้ว เราต้องรีบ ชุดนี้ใช้โคตรเยอะ จะพัฒนาจบให้มันทีละเป็นชุดๆไป มันจะได้ไม่คละกัน พลังบวกไม่เยอะหรอกพัฒนา บวกน้อยเกิน บวก บวกมาตกใจอะพลังอะ สู้กับชุดไปปลุกพลังก็ยังดีกว่า แต่คือมันเต็มไง เป้มันเต็มแล้วไม่ได้ไปซื้อประมูลหินปลุกพลังมา เลยได้เท่านี้ ใส่ไป ดูดิ แม่งใช้กี่ชุด สี่ห้า สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดชุด ใช้อย่างเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหน อ๋อ ค้าง ค้าง นี่ได้อยู่ไหม ได้อยู่ บวกห้า โอเค เดี๋ยวที่เหลือขอเก็บชุดไว้หน่อยดีกว่า ให้หินอันนั้นหมดแล้วด้วย ช่วงนี้ไม่ยังไม่อยากใช้กาเลตเยอะ จะเก็บกาเลตไว้เปลี่ยนคลาสต้องใช้เยอะ <coughs> โอเค พลังก็ดันมาถึงแล้ว สองร้อยสิบสี่ ล้าน เราไปลงอันนี้กันดีกว่า ฝึกวิญญาณ ฝึกวิญญาณของเรานั่นเองเจนนอน ผมยังไม่ได้ลงเลย ยังคาอยู่ด่านเก้า ฝึกวิญญาณนี้ลงในพลังมันบวกเยอะนะ บวกเยอะจัดแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ลง แนะนำใครมีเวลาว่างก็ไปลง เพราะว่าส่วนมากยังไงก็น่าจะผ่านกันอยู่แล้วแหละ ไม่น่าจะไม่ติดอะไรมาก แล้วมันได้หินในการที่เอาไปอัพธงด้วยนะ ไอ้ลงฝึกวิญญาณเนี่ย ค่อนข้างดี ดีเลย แต่เราก็ไม่ได้ลง ยังคาอยู่ด่านที่สี่ ด่านหลักนะ ด่านหลักด่านที่สี่ มันมีกี่ตอนไม่รู้อันเนี้ย น่าจะเยอะอยู่ เราก็เนี่ยมันแค่ไล่ไล่ลงไป โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้กัน น่าจะไม่มีอะไรมากหรอก หลักๆก็มีมาจับรางวัลในตัววิญญาณนั้นนะ ก็ไม่ได้อะไรเลย ได้เกลือไป แล้วก็มีไปเลื่อนขั้นสัจจี แล้วก็พัฒนาอุปกรณ์เท่าที่ทำได้ เพราะว่าใกล้ที่จะเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ